สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงการไลฟ์สดนะครับทาง YouTube Channel Score Addict เจอกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม 2568 นะครับ มี ประเด็นสำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของศึกยูฟ่าแชมป์ไม่ใช่ยูฟ่าแชมป์ศึกเอลกลาซิโก้นะครับที่จบลงไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าดราม่ากันแบบสุดๆเลย ตั้งแต่ต้นยันจบเกมแล้วก็ยิ่งระอุต่อนะครับ กับประเด็นที่เกือบจะนำไปสู่การตะลุมบอล วันนี้ก็คงจะได้มาไล่เรียงกันทั้งในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามรูปเกมเรื่องของการจัดตัวนะครับ มาดริดบาร์ซ่าเป็นอย่างไร ผลที่ออกมามาดริดเป็นฝ่ายชนะไป2-1นะครับ ก็ ว่ากันแบบละเอียดเลยในค่ำคืนวันนี้นะครับ ใครที่มาแล้วนะครับ ส่งคอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายกันได้ผ่านทาง live chat นะครับเหมือนเช่นเคย เราอยู่กันที่ ถึงบ่าย 3นะครับวันนี้ขออภัยด้วยว่ามาช้านิดนึงนะครับ น็อกมาเมื่อคืน <laughs> กว่าจะถึงบ้านก็ตี 3กว่านะครับแล้วก็6 โมง ตื่น ไปส่งลูกชายนะครับ นะฮะก็เลยหนักนิดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มาละนะครับเสียงอาจจะยังแบบงือเพิ่งตื่นอยู่ตอนนี้เสียง ไม่เป็นเสียงปกตินะครับ device ของท่านที่รับฟังอยู่เนี่ยก็ปกตินะครับเสียงคนไลฟ์เป็นแบบนี้เองนะครับ ข้อความแรกนะครับเข้ามาแล้วนะครับอาร่ามาดริดครับพี่เจมส์นะครับ คุณ X Cycle นะครับ สวัสดีครับพี่เจมส์นะฮะคุณ กา ตกอะไรเนี่ย กระตุก อ่านไม่เจอแล้วกันนะโอ้โห <laughs> กาตก เกเทลกาตก ชื่อนะฮะ <laughs> อาร่ามาดริดอ้าว ถอดแว่นอ่านเป็นคนแก่เลยแก่จริงนะครับ อนบ เรศประเสริฐนะครับดราม่ายาเมาเนี่ยยังไงครับพี่เจมส์เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ และผมว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมลองตัดสินเอาเองก็แล้วกันผมจะไม่ตัดสินว่า ใครผิดใครถูกนะครับจะมองในมุมของคนเป็นกลางแล้วก็มองในมุมของผู้ใหญ่ที่ผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะนะครับ จะไม่โจมตีใคร เป็นกรณีพิเศษจะไม่พุ่งเป้าสร้างความเกลียดชังให้กับฝ่ายใดนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเห็น ความเห็นที่เป็นกลางเดี๋ยวลองฟังจากผมนี่แหละนะครับ บ้านกุ้ยช่ายกาญจนบุรีที่ตลาดเลซิตี้อ้าว มานะครับคนเมืองกาญ นะครับคนบ้านเดียวกันสวัสดีครับ ตลาดเลซิตี้ อยู่เส้นใกล้ๆกับนะ โรบินสันใช่ไหม บาร์เซโลน่าจะหาตัวแทนของ lewandowski ในตลาดมกราคมไหมครับ เนี่ยสิครับมันเป็นสิ่งที่แฟนๆบอกว่าควรจะต้องหาแหละนะครับแต่ ผมก็เข้าใจเรื่องของบอร์ดบริหารว่าถึงตรงนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังมีปัญหาเรื่องของเพดานค่าเหนื่อย และมกราคมมันเป็นช่วงเวลาที่ตลาดมันไม่ได้มีของให้เลือกเยอะ นะครับมีเวลาให้พิจารณาไม่มากนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น กรอบเป็นข้อจำกัดในการทำงานด้วยนะครับ เหนื่อยแต่เชื่อว่าคงยากเหมือนกันนะในการที่จะหาใครสักคนเข้ามาเรียกได้ว่ามาเป็นตัวหมุนเวียนใน squad ของฮันซี่ฟลิกในช่วงเดือนมกราคมในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับไม่ได้ดูสดนานแล้วปกติดูย้อนหลังตลอดครับคุณเอมคุงโอ้สวัสดีครับคุณเอมคุงยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดนะครับของYouTube Channel Score Addict ในรายการ INSIGHT LALIGA วันนี้วันจันทร์เจอกันทุกวันจันทร์นะครับถึงบ่าย3บ่าย2ถึงบ่าย3พี่เจมส์พูดถึงแท็กติกการเล่นกับดักล้ำหน้าของมาดริดหน่อยครับแบบนี้เรียกได้ว่ามีการวางแผนไหมดูแล้วเล่นเหมือนเดิมเลยแบบยุคอันเช่คือให้เป้วิ่งวัดดวงเหมือนเดิม เดี๋ยวจะพูดถึงนะครับเดี๋ยวจะพูดถึง จิโรน่าหนักเลยครับหนักจริงนะครับเป็นปีที่หนักจริงสำหรับจิโรน่านะครับ ก็ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยสำหรับมิเชล บาร์ซ่าต้องเซ็น ลา ปอกมาแล้วครับผมว่าสไตล์คล้ายๆอินดิโก้ไหม บินเบาก็คงยอมปล่อยหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาก็เพิ่งได้มาแบบบุดหวิดจวนเจียนคือวันที่ตลาดปิดเนี่ยนะครับ ทางฝั่งของอัลนาเซอร์ส่งเอกสารมาช้านะครับแต่ว่าพวก matching อะไรทางฟีฟ่าเนี่ยเขาก็รับเรื่องมาแล้วเขาจริงๆเนี่ยคือไม่ทันแต่ว่าฟีฟ่ามาพิจารณาว่าเอามีการส่งเอกสารมาจากฝั่งบิลเบาอะไรรอเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เลยอนุมัติให้บิลเบาเนี่ยไปร้องเรียนนะครับถึงจะได้อเมริกลาปอกมา และเขาต้องการใช้ลาปอกเพราะว่า เซนเตอร์ของเขาเนี่ยนะครับคนแรกเลยก็คือ ทางด้านของ เยรายอาบาเรสติดโทษแบน1ปีจากข้อหาโดปนะครับในเกมแชมป์ยูโรป้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เซนเตอร์ตัวหลัก1คนติด โทษแบน1ปีข้อหาไม่ผ่านตรวจโดปเซนเตอร์อีกคนหนึ่งก็คืออูไนเอกิลุสเอ็นไขว้เข่าขาดคนนี้ตั้งใจว่าจะดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ปีนี้ เท่ากับว่า เหลือ ไอตอปาเดเดสกับดานี่บีเบียน นะครับกับไอริกลาปอกที่เป็นเซนเตอร์เท่านั้น ในทีมของแอตเลติกบินเบา แล้วลาปอกกว่าจะได้มาอย่างที่บอกเลือดตาแทบกระเด็น ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้นะครับลืมไปได้เลยยิ่งบินเบาด้วยเพิ่งมีคดีกับ บาร์ซ่าเรื่องอีโก้ขออภัยเรื่อง นิโก้วิลเลียมส์ด้วยนะครับไม่มีทางครับ ไม่ได้แน่ๆ 100% นะครับอันนี้บอกให้ตัดใจได้เลยนะครับ คุณชิมเดอะคอปสวัสดีครับพี่เจมส์จะทำคลิปกับพี่หน่องได้ดูวันไหนครับฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ พี่หน่องบอกเหรอใช่ครับก็จริงๆว่าจะอัดคลิปกันเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวรอพี่หน่องส่งสัญญาณนะครับ ฝากด้วยนะครับกับพี่หน่องก็จะเป็นเวอร์ชั่นเกี่ยวกับลิเวอร์พูล นะครับ แล้วก็คุณเจมส์ธีรพัฒน์สวัสดีครับพี่ คุณลาเวนเดอร์พี่เจมส์มาดริดบาร์ซ่าหลังเข้าไปในอุโมงค์มีอะไรต่อไหมครับ พี่เจมส์ครับหรือว่าบาร์ซ่าขาดแนวรุกราฟินยาโอโมเลวาน นะครับ เดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมมีรุ่นพี่ไลน์มาเดี๋ยวขอผมไลน์กลับไปนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวการถึงตรงไหนละนะครับพี่เจมส์มาดริดบาร์ซ่าเข้าไปในอุโมงค์มีอะไรต่อไหมไม่มีนะครับเท่าที่ทราบตอนนี้ไม่มีนะครับพี่เจมส์ครับหรือว่าบาร์ซ่าขาดแนวรุกราฟินยาโอโมเลวานครับผมเมื่อคืนขาดลูกยิงที่คมๆเหมือนเดิมนะครับเพราะส่วนใหญ่บาร์ซ่าเกมจะ ค่อนข้างจัด เดี๋ยวว่ากันตรงนี้นะครับบันเซียโซเซดัดก็อยู่ข้างๆกับจิโรน่านะครับปีนี้ <laughs> ก็พอๆกันนะครับโซเซดัดนี่ก็หนักนะครับ ผมเพิ่งไปเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์มาครับ สวยงามมาก นะ ผมก็เพิ่งไปเมืองกาญมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว1คืนถึงวันเสาร์ เมื่อวันเสาร์นะครับค้าง1คืนถึงวันอาทิตย์แล้วก็วันอาทิตย์ตีรถกลับมา M81 เข้ามากรุงเทพแล้วก็มางานที่พารากอนของลาลีกาที่จะร่วมกับ บีอิน แล้วก็ True นะครับในศึกเอลกาซิโกนะครับที่ โรงหนังชั้น 6 นะครับพารากอน ซึ่งบรรยากาศดีครับมีแฟนมาดริดมีแฟนบาร์ซ่านะครับเข้ามาดูเกมเยอะทีเดียวแล้วเราก็มีงานแจกรางวัลนะครับเรื่องของ gift set นะครับของทางลาลีกามีแพ็กเกจดูฟุตบอลของ True นะครับมีผู้โชคดีรับกันไปเยอะมีลูกฟุตบอลอย่างเป็นทางการของลาลีกามาแจกมีเสื้อนะครับของทีม บัตเด็ดมีของทีมบาร์ซ่ามาแจกมีผู้โชคดีได้รับไปครบถ้วนเลยสนุกสนานกันมากอิ่มเอมจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้เรามาว่ากันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลก่อนสรุปก่อนนะครับแต่ว่าเรียนให้ทราบนิดนึงว่าวันนี้คงจะเน้นไปที่เอลคลาซิโก้ละนะครับโอเคอ่ะมากันที่สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกานัดที่10นะครับคืนวันศุกร์เรอัลโซเซดาดชนะเซบีย่า2-1นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับจิโรนาเสมอกับเรอัลโอเบโด 3-3 เป็นเกมที่โอ้โหจิโรนาควรชนะแล้วนะครับเพราะว่าตามหลัง 0-2 แล้วก็บี้ไล่มาตีเสมอนะครับ 2-2 แซงนะครับ 3-2 นะครับช่วงทดเจ็บ แต่ทดเจ็บเนี่ยทดเจ็บ8นาทีนะครับหลังจากนั้นโอเบโดตีเสมอ 3-3 โอ้โหมิเชลเข่าอ่อนเลยนะครับ เอสปันยอนยังคงแบบเหนียวแน่นหนึบนะครับในบ้านนี่ยังเบียดกิน3แต้มจากเอลเช่ได้ 1-0 นะครับก็ต้องบอกว่า เป็นปีที่พวกเขา หรือว่าปีนี้มันจะได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปวะนะครับแบ็คซ้ายกาลอสโรเมโลยิงประตูชัยยิงอีกแล้วครับกาลอสโรเมโลนะครับ ปีนี้ ซีซั่นหน้าใครหาแบ็คซ้ายเกมรุกดีๆเกมรับเคี่ยวๆนะครับอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากเรื่องของการเติมอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของเซนส์การยิงประตูมีเนี่ย กาลอสโรเมโลเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ บินเบาแพ้เคตาเฟ่คาบ้านเลยครับ0-1ก็บินเบานี่พอหลังเกมยุโรปเป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับบาเลนเซียแพ้บียาเรอัล0-2อันนี้เป็นดาร์บี้แมตช์ของเมือง จังแคว้นบาเลนเซียนะครับของแคว้นบาเลนเซียก็บียันเขาแข็งเขาเยอะ ไม่แปลกใจที่แพ้นะครับมายอก้าเสมอกับเลบันเต้ 1-1 นะครับแล้วก็คู่หลังเอลคลาซิโก้ก็มีโอซาซูน่าแพ้ เซลตาบิโก้ 2-3 เซลต้านำก่อนแล้วก็โอซากลับมาพลิกนำ 2-1 เซลตายิงอีก 2 ลูกเป็นชัยชนะเกมแรกในลาลิก้าของเซลตาบิโก้ด้วยนะครับหลังจากที่เสมอมาจัดหลายเกมมากนะครับ แล้วก็ราโยเฉือนอาราเบส1-0ค่ำคืนวันนี้เรอัลเบติสจะเจอกับแอตเลติโกมาดริดเป็นเกมที่ใหญ่แล้วก็น่าสนใจมากนะครับ ส่วนเอลกลาซิโก้เรอัลมาดริดชนะบาร์เซโลนา2-1นะครับ มาดริดเนี่ยนะครับ จัด line up ออกมาก็ถือว่า เซอร์ไพรส์ไหมระดับหนึ่งไม่เยอะ สำหรับผมเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวก็คือ พอติดตามข้อมูลเนี่ยเขาก็จะมีเกริ่นไว้ว่าชาบิ อลอนโซ่เนี่ยมีโอกาสจัดทีมออกมาแบบ2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็แบบที่เราคุ้นชินก็คือ 4-3-3 นะครับ แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือในระบบ 4-4-2 Diamond นะครับคือ 4-2 Diamond เนี่ยจะเน้นความแน่นตรงกลางก็คือถ้า 4-2 Diamond คนที่เป็นตัวจริงก็คือเอดูโดกามาวินกาแต่ถ้าเป็น 4-3-3 คนที่จะเป็นตัวจริงก็คือบราฮิม ดิอาซหรือไม่ก็ฟรังโก มาสตานตัวโนนะครับสรุปก็คือออกมาเป็น 4-4-2 Diamond นะครับกุ๊กตัวผู้รักษาประตูแบ็คขวาก็ตามคาดเขาไม่ใช้ดาริกาบาคารไม่ใช้เทรนต์เพราะว่าเพิ่งหายเจ็บแบบผุดหวิดเลยอะวันเวลาเนี่ยนะครับเพิ่งจะแบบโอ้ผ่านความฟิตเลยก็ไม่เสี่ยงใช้นะครับตั้งแต่ต้นเกมก็เอาเฟเดวาเบเด้เล่นต่อแบ็กซ้ายอัมโรกาเรราคู่เซนเตอร์ดีนฮักเซนหายเจ็บกลับมาฟิตกลับมาก็ยืนคู่กับไอแดมิลิเตา กลางรับนะครับก็ใช้ ชัวเมนี่นะครับตัวรุกนะครับ box to box ตัวคุมเกมคุมจังหวะนะครับเชื่อมเกมก็มีอาร์กืนแลนะครับหน้าต่ำเป็นจูดและอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่คอยขับเคลื่อนเป็นพึ่งงานนะครับ เอดูเดกามาวินกาเน้นเกมรับมากหน่อยนี่ครับก็แสดงให้เห็นว่าลอนโซเองก็ไม่ได้ประมาทนะครับคือเล่นในบ้านก็จริงนะครับเขาก็ เลือกที่จะใส่มิดฟิลด์ลงไปมากกว่าใส่ตัวรุกอย่างมาสตานตัวโนหรือว่าทางด้านบราฮิมดิอาสคู่หน้าปรับครับใช้วินิยืนกับทางคลียันเอ็มบัปเป้นะครับส่วนบาร์เซโลนานะครับ มันดิ้นไม่ได้มันไม่มีอะไรที่จะจัดได้มากไปกว่านั้นแล้วสำหรับฮันซี่ฟลิกนะครับเพราะว่าตัวที่เจ็บอยู่มันเยอะเหลือเกินนะครับ lewandowski นะครับผู้รักษาประตูโจนกาเซียนะครับดานี่โอโมลาฟินยาไม่ผ่านความฟิตนะครับโอ้โหปาโบกาบีนะครับมันเหนื่อยจริงครับกับการจัด 11 คนแรกให้ดี ที่สุดเพื่อที่จะบุกไปเอาแต้มหรือไปชนะทางด้านของเรอัลมาดริดที่กำลังสดนะครับพอไม่มีโอโมไม่มี lewandowski ไม่มีลาฟินยานะครับ ไม่มีโจนกาเซียมันส่งผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็พวกนี้ไม่ใช่เพิ่งเจ็บมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับทำให้ตัวหลักเนี่ยมันก็ต้องเล่นแบบไม่ได้พัก ตัวหลักที่เล่นอยู่ก็เกราะตัวหลักที่เจ็บอยู่ก็หยิบมาใช้งานไม่ได้ทีมขาดความสมบูรณ์อย่างแรงนะครับก็จัดออกมา 4-2-3-1 เซสนี่เป็นผู้รักษาประตูนะครับชูสกุงเด้แบ็คขวาแบ็คซ้ายอเลคาโดบาเดคู่เซนเตอร์เอริกกาเซียกับทางด้านเปาคูบาซี่คู่มิดฟิลด์เปดรีกับเฟรงกี้เดยองตัวรุกรามินยามาลนะครับทางขวาทางซ้ายมาคัตแรชฟอร์ดซึ่งกำลังมาแรงนะครับหน้าต่ำเฟมิโลเปสและก็หน้าเป้าใช้เฟรานต่อเรสนี่คือ 11 คนแรกของบาร์เซโลนาซึ่งก็ยังเสียเปรียบตรงที่ฮันซี่ฟลิกถูกใบแดงไล่ออกในเกมที่ชนะจิโรนานะครับก็ต้องขึ้นไปอยู่บนอัฒจันทร์คุมทีมข้างสนามไม่ได้ถามว่ามีผลไหมผมว่ามีผล ถ้าเป็นเกมอื่นไม่มาก ถ้าเป็นเอลกลาซิโกมีผลนะครับเพราะ เอลกลาซิโกมันเป็นเกมที่ ต้องการความเข้มข้นต้องการ ทุกอย่างคำสั่งแบบทันทีทันใดต้องการ การกระตุ้นนะครับอะไรหลายๆอย่างทุกอย่าง action ของเทรนเนอร์ที่ข้างสนามส่วนตัวผมมองว่ามีผลกว่าเกมอื่นๆบาร์ซ่าเนี่ยถ้าฟลิกไปถูกแบนเกมอื่นมันไม่น่ามีผลอะไรมากมายครับแต่นี่คือเกมที่มีความเข้มข้นสูงมีเดิมพันสูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างตึงเครียดมากๆการมีโค้ชอย่างฮันซี่ฟลิกนะครับยืนอยู่ที่ข้างสนามหันมาก็เจอลูกพี่อยู่เนี่ยผมว่า มันทำให้บาร์เซโลน่า calm down ได้แต่เมื่อหันมาไม่มีเป็นมาคุสซอฟเป็นผู้ช่วยเนี่ย โอเคซ้อมด้วยกันทุกวันเจอกันทุกวันก็ไว้ใจกันแหละเพียงแต่ว่าด้วยบารมีด้วยอะไรหลายๆอย่างไม่เหมือนฮันซี่ฟลิกนะครับ นี่คืออีกหนึ่งข้อเสียเปรียบของบาร์เซโลนานะครับอีกหนึ่งข้อก็คือ เรื่องของความฟิต <coughs> อย่างที่ผมไลฟ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีจำนวนการวิ่งต่อเกมเนี่ยลดน้อยลงนะครับจังหวะการ speed หรือการวิ่งแบบเข้มข้นต่อเกมลดน้อยลงเมื่อเทียบกับซีซั่นที่เป็นแชมป์ซีซั่นที่ผ่านมา เฉลี่ยต่อเกมเนี่ยหายไป4กิโล ไม่ใช่ยกตัวอย่างเอาสถิติที่เขาเอาออกมาเนี่ยนะครับ <coughs> 8 เกมแรกเทียบกับเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะครับ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะครับบาร์เซโลนาวิ่งเฉลี่ยอยู่ที่117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาซีซั่นนี้8 เกมแรกนะครับเขาเก็บสถิติได้ถึง8 เกมแรกก็คือวิ่งอยู่ที่113 กิโลเมตรนะครับต่อเกมไม่ใช่ต่อชั่วโมงถ้ากับว่าเกมนึงเนี่ยวิ่งน้อยลง4 กิโลเมตร4 กิโลเมตรสำหรับเกมฟุตบอลเนาะ มันมีผลอย่างมากเลยนะส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนั่นแสดงเห็นว่ามีความฟิตมีตัวผู้เล่นที่ เรียกว่า แกร่งฟิตสมบูรณ์นะครับ น้อยลงนะครับทำแบบนี้น้อยลงนะครับ ซึ่งมันบ่งชี้ถึงสภาพร่างกายนะครับเพราะว่าฟิตฮันซี่ฟลิกไม่ยอมให้นักบอลตัวเองวิ่งน้อยลงแน่ถ้ามันสามารถที่จะ ก้าวไปถึงจุดนั้นได้ฮันซี่ฟลิกเองก็คงจะเข้าใจยอมรับแล้วว่าบางครั้งนักบอลของเขามันล้าแล้วก็เร่งไม่ขึ้นจริงๆนะครับอ่ะทีนี้มาว่ากันในส่วนของเกมการแข่งขันนะครับเกมการแข่งขันเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเป็นเกมที่เข้มข้นเร้าใจนะครับเปิดฉากมาเนี่ยเป็นมาดริดที่ดุดันกว่านะครับ เข้มข้นกว่านะครับที่ถามว่ามาดริดมีอะไรเปลี่ยนไปไหมเรื่องของแท็กติกการเล่น เรื่องของใน part เกมรุกเนี่ยนะครับถ้าเราเห็นหลักๆใหญ่ๆเนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนครับบอลมันก็คือยังแทงทะลุช่องให้กับทางด้านของคลียน เอ็มบัปเป้วิ่งหรือวินิซิอุสวิ่งนะครับโอเคบางจังหวะวินิซิอุสเนี่ยยืนรับบอลแล้วพาขึ้นมานะครับ วิธีการเข้าทำยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับก็คือเมื่อบาร์ซ่ายังคงเล่นแบบ offside trap เป็นหลักในการดักเช็คล้ำหน้านะครับทางมาดริดเองก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพียงแต่ว่าเขารู้ว่าบาร์ซ่าเล่นแบบนี้คือปีที่แล้วเนี่ยยังไม่เจอของจริง ก็เลยโอ้โหล้ำเป็นลิงเลยสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับมาปีนี้เคยผ่านมาแล้ว4เกมรู้แล้วมันก็ผมว่าช่วยได้นะครับเอ็มบัปเป้ก็ผ่านมา4เกมเต็มๆว่าเล่นกับบาร์ซ่าเล่นยังไงจังหวะการเช็ค offside ของ ทีมของฮันซี่ฟลิกเป็นยังไงผมว่าเขาก็ระวังตัวส่วนหนึ่งนะครับ2เลยก็คือ การปรับเอาจูดมาเล่นหน้าต่ำตรงนี้ เป็น third man running เป็นตัววิ่งตัวที่3มันก็เป็นอีกหนึ่งที่หนึ่งวิธีการหนึ่ง option ที่ช่วยให้แนวรับนะครับ offside trap ของบาร์เซโลนาเกิดความสับสนนะครับก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างไปจากเดิมก็คือมาดริดเกมแน่นขึ้นแน่นขึ้นเพราะฟิตกว่าครับ ผมยืนยันเลยว่าฟิตกว่า วิธีการเล่นของมาดริด